เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ให้กำลังใจคนบันเทิงนะคะก็จัดมาเป็นปีที่สองต่อเนื่องแล้วค่ะสำหรับรางวัลดาวเมขลานะคะที่มอบให้กับคนทำงานด้านสื่อบันเทิงทุกสาขานะคะซึ่งในปีนี้รายการสถานีประชาชนของเราก็รับรางวัลด้วยนะคะในส่วนของทางผู้ดำเนินรายการนะส่งเสริมคุณธรรมในสังคมดีเด่นนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขณะนี้นะคะ
มุ่งมั่นเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านมาตลอด หกปี จนกลายเป็นที่พึ่งที่ประชาชนไว้วางใจว่าทุกปัญหามีทางออกสำหรับรายการสถานีประชาชนทางไทย
ตัวแทนสองท่านร่วมพูดคุยอยู่บนเวทีค่ะ ท่านเรียนท่านแรกนะคะคุณอย่างไรในฐานะสสคลอง
พี บี เอส โดยออนอุมาเกษตรพืชผล พิธีกรผู้ใช้ประสบการณ์การจัดรายการสดและศิลปะการพูดที่ดี แก้ปัญหาความขัดแย้งและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เป็นผู้สื่อข่าวประจำตัวที่
สามารถคว้ารางวัลพิธีกรส่งเสริมคุณธรรมในสังคมดีเด่น บนเวทีดาวเมขลาครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
รายการสถานีประชาชนต้องอาศัยเทคนิคพิเศษหลายอย่างค่ะเพราะว่าหนึ่งเป็นรายการสดนะคะสองก็คือเป็นรายการที่ต้องบอกเลยค่ะว่าส่วนมากจะเป็นปัญหาความขัดแย้งฉะนั้นเวลาที่มาออกอากาศนะฮะก็จะมีทั้งคนที่เดือดร้อนนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะมีในส่วนของคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยนะฉะนั้นเวลาในการนำเสนอก็คงจะต้องใช้ศิลปะในการพูดคุยเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พร้อมอกพร้อมใจในการเห็นการแก้ปัญหาร่วมกันให้เป็นรูปธรรมให้ประชาชนที่ดูมั่นใจว่าอ๋อเขาได้รับความช่วยเหลือแน่นอนหรือว่าคนที่มาออกในรายการของเราก็ได้รับความช่วยเหลือแน่นอน
ในรายการที่ช่วยเหลือชาวบ้านยกตัวอย่างนะครับ คุณอรอุมาก็ได้รับรางวัลในส่วนที่ว่าท่านได้ทำประโยชน์นะฮะให้ความยุติธรรมกับประชาชนชาวบ้านเนี่ยตรงนี้เรามองเห็นอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยเรียนเชิญมารับรางวัลอันสมเกียรติ เราก็ต้องให้กำลังใจกำลังขวัญกับกับกับของของขององค์กรสื่อนะครับ อย่างไทยพีบีเอสนี่เป็นองค์กรสื่อของชาวบ้านนะฮะเราก็ถือว่านี่คือองค์กรที่ทำประโยชน์มากที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจ
ยังมีคนบันเทิงร่วมรับรางวัลอีกไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตกับรางวัลศิลปินผู้ทรงคุณค่าต่อวงการบันเทิงและทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ จุ๋ยวรัทยานินคูหาที่คว้ารางวัลนางเอกนางร้ายยอดเยี่ยมแห่งปี และจักรจันทร์อคัมศิริสุวรรณสุขกับรางวัลดาราศิลปินเจ้าบทบาทดีเด่นยอดเยี่ยม รางวัลดาวเมขลาจัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย เพื่อให้กำลังใจสื่อบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการพัฒนาผลงานโดยปีนี้จัดภายใต้โครงการรวมใจสื่อมวลชนเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมอบรางวัลมากเกือบ สองร้อย สาขาทำให้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต่างจากปีที่แล้วว่าจัดมอบรางวัลเกินความจำเป็นจนขาดความน่าเชื่อถือ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านนะที่มีส่วนช่วยกันนะคะเพราะว่าต้องเรียนเลยค่ะว่าในเรื่องของการดำเนินรายการเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะต้องอาศัยหน่วยงานที่มีบทบาทนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมมือกันอย่างจริงจังด้วยค่ะ